แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เริ่มเปิดจองแล้วนะคะ วันนี้รับวันหยุดยาว รับสูงสุด สามพัน บาทนะคะสำหรับโครงการนี้เข้าเดินทางมาถึงเฟสสี่กันแล้วนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ เราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนต่อขยาย หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์ เปิดจองโรงแรมวันนี้วันแรก หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ คลิปนี้มาเปิดวิธีการจองโรงแรมเราเที่ยวด้วยกันการจองตั๋วเครื่องบิน รับวันหยุดยาวเดือนกรกฎาคมย้ำนะคะ รับสูงสุด สามพัน บาท วันนี้ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราเที่ยวด้วยกันเปิดให้จองที่พักและโรงแรม เราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนต่อขยายแล้วนะคะ กับอีก หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์ เปิดให้จองโรงแรมได้ตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นวันแรกตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งประชาชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการจะสามารถจองโรงแรม และที่พักได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกาของทุกวันนะคะ สำหรับประชาชนที่เคยลงทะเบียนโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสหนึ่งถึงสี่แล้วนะคะ ให้ท่านกดรับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขบนแอปเป๋าตัง ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ใหม่ สามารถใช้สิทธิ์ที่คงเหลือจากเฟสสี่ต่อได้ทันที โดยเมื่อรวมกันใช้สิทธิ์ได้สูงสุดไม่เกิน สิบ สิทธิ์ หรือ สิบ คืนต่อคน โดยการจองใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนขยาย ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมั่นใจว่าจะได้รับผลตอบรับอย่างดี เนื่องจากในเดือนกรกฎาคมมีวันหยุดยาวต่อเนื่องกันหลายวันนะคะ ทั้งวันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันหยุดพิเศษ วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และวันหยุดพิเศษ มาดูสิทธิประโยชน์เราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่นะคะ สิทธิที่หนึ่ง ส่วนลดค่าที่พัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดไม่เกิน สามพัน บาทต่อห้องหรือต่อคืน สูงสุด สิบ ห้องหรือ สิบ คืนนะคะ สิทธิที่สอง รับคูปองมูลค่า หกร้อย บาทต่อวันทุกวันนะคะ ใช้เป็นส่วนลดค่าอาหารและเข้าสถานที่ท่องเที่ยวที่ร่วมโครงการ โดยชำระเพียง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัดจากคูปองเมื่อเช็คอินเข้าที่พัก จึงจะได้รับคูปองเป็นรายวันหลังเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ สิทธิที่สาม เงินคืนค่าตั๋วเครื่องบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สามพัน บาทต่อผู้โดยสาร เฉพาะจังหวัดท่องเที่ยวที่กำหนด จำกัดห้องพักละ สอง ที่นั่ง ตามจำนวนห้องที่เข้าพักจริงแต่รวมไม่เกิน สามสิบ ที่นั่ง สามารถลงทะเบียนหลังเช็คเอาท์โรงแรมนะคะ รับสิทธิ์ลดค่าตั๋วเครื่องบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั๋วเครื่องบิน แต่ไม่เกิน สองพัน บาทต่อผู้โดยสาร เมื่อเดินทางไปยังจังหวัดปลายทางทั่วไปนะคะ รับสิทธิ์ลดค่าตั๋วเครื่องบิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน สามพัน บาท ต่อผู้โดยสารเมื่อเดินทางไปยังจังหวัดท่องเที่ยวชื่อดัง เช่น ภูเก็ต พังงา กระบี่ สุราษฎร์ธานี สงขลา เชียงใหม่ และเชียงราย ทีนี้มาดูเงื่อนไขผู้ใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่นะคะ แน่นอนที่สุดต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนเป็นบุคคลสัญชาติไทย สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ลงทะเบียน ประชาชนจะได้รับสิทธิ์เมื่อลงทะเบียนสำเร็จ และใช้จ่ายในโรงแรม ร้านอาหาร หรือสถานที่ท่องเที่ยวได้ทุกจังหวัดทั่วไทย ยกเว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้านของท่านนะคะ มาดูวิธีจองโรงแรมเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนต่อขยายขั้นตอนคร่าวๆนะคะ ติดต่อโรงแรมโดยตรงทางโทรศัพท์หรือเว็บไซต์ของโรงแรม หรือค้นหาโรงแรมที่เข้าร่วมโครงการผ่านเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันนะคะ จองห้องพักโดยแสดงความประสงค์ใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกัน จองโรงแรมล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ด วันนะคะ อย่าลืม ได้รับแจ้งเตือนชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันเป่าตัง ตรวจสอบข้อมูลรายการและการและดำเนินการชำระเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่าน G-Wallet บนเป่าตังนะคะ ผู้จองต้องชำระเงินให้สำเร็จภายในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ของวันที่ได้รับการแจ้งเตือนผ่านแอปเป่าตัง และหากเกินกำหนดระบบจะทำการยกเลิกการจองอัตโนมัตินะคะ ระบบแจ้งเตือนการจองสำเร็จส่งคูปองสำหรับเช็คอินที่โรงแรมเข้าแอปเป่าตัง มาดูการเช็คอินโรงแรมได้รับ e-voucher มูลค่า หกร้อย บาท สำหรับการใช้บริการอาหารและท่องเที่ยวนะคะ เข้าแอปเป่าตัง กดคลิกเพื่อแสดงคูปองที่พักที่จองไว้นะคะ กดเช็คอินเพื่อรับคูปองอาหาร ท่องเที่ยว แสดง คิว อาร์ ให้โรงแรมใช้แอปถุงเงินสแกนเพื่อเช็คอินนะคะ แสดงใบหน้ากับโรงแรมเพื่อทำการเช็คอินผ่านแอปถุงเงิน เช็คอินสำเร็จกดเสร็จสิ้นได้รับ e-voucher อาหารหรือท่องเที่ยว หกร้อย บาทต่อคืน คูปองจะหมดอายุเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีของวันที่เช็คเอาท์นะคะ มาดูวิธีการจองตั๋วเครื่องบินเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนต่อขยายนะคะ คร่าวๆก็จะมีจองตั๋วเครื่องบินตามช่องทางปกติและชำระเงินเต็มจำนวนกรณีเดินทางโดยเครื่องบิน เข้าพักที่โรงแรมสำเร็จเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม เข้าเว็บไซต์เราเที่ยวด้วยกันเพื่อกรอกข้อมูลสำหรับใช้สิทธิ์ค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ได้รับเงินคืนค่าตั๋วเครื่องบินตามเงื่อนไข กรณีเดินทางโดยเครื่องบินซึ่งจะลงทะเบียนรับสิทธิ์ได้เมื่อเช็คเอาท์แล้วเท่านั้นนะคะ รับเงินสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบิน สองสิทธิ์ผู้โดยสารต่อหนึ่งห้องโรงแรมที่จอง ทั้งนี้เงินสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาตั๋วเครื่องบิน แต่ไม่เกิน สามพัน บาทนะคะ ทีนี้เรามาเช็คไทม์ไลน์เราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ส่วนขยายที่เพิ่มมาอีก หนึ่งจุดห้า ล้านสิทธิ์ จะเริ่มเปิดระบบให้ประชาชนจองสิทธิ์ได้แล้ว ดังนี้นะคะ เริ่มเปิดระบบให้ประชาชนลงทะเบียนได้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา จองที่พักได้ตั้งแต่วันนี้ หนึ่ง กรกฎาคมนะคะ เริ่มเข้าพักได้ตั้งแต่ แปด กรกฎาคม ซึ่งเปิดให้ลงทะเบียนค่าตั๋วเครื่องบิน โดยเป็นตั๋วที่จองและออกเดินทางตั้งแต่ สาม กรกฎาคม เปิดให้จองโรงแรมวันสุดท้าย ยี่สิบสาม ตุลาคม เดินทางวันสุดท้าย สามสิบเอ็ด ตุลาคม เปิดให้ลงทะเบียนตั๋วเครื่องบินเป็นวันสุดท้าย ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อัปเดตเราเที่ยวด้วยกันเฟสสี่ วันนี้ หนึ่ง กรกฎาคม เปิดจองโรงแรมแล้ววันนี้วันแรกนะคะ รับวันหยุดยาวในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า